เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มของสลับในการ craft อาวุธครบเป็นเรียบร้อย ตอนนี้ gun metal มีทั้งหมด 31 ชิ้น แล้วก็ gun eternal มี 16 ชิ้น ตอนนี้ก็พร้อมที่สลับในการ craft อาวุธแล้ว อาวุธที่ผมจะ craft ก็จะเป็น M249 ตัวนี้เลยครับ M249 นี่เลยตัวนี้ มันต้องใช้ gun eternal 16 gun metal 28 แร่เหล็ก 14 diamond 3 ทอง 6 ของก็พร้อมสลับในการทำแล้วนะครับ ตอนแรกก็ยังไม่พร้อมหรอก ก่อนหน้านี้มันมีซอมบี้หนึ่งฝูงมาบุกบ้าน ผมก็เลยยืนฟาร์มด้านล่างตรงนี้ครับ บอกเลยว่าได้ gun metal nugget มาค่อนข้างที่เยอะเลย ยืนฟาร์มตรงนี้ได้แบบสบายเลยครับ เดี๋ยวต้องตีมันก่อนเผื่อจะได้เพิ่ม อุ๊ย โดนเปิดไปหนึ่งดอก ผมต้องใช้เป็นแผ่นป้ายตีครับ มันจะได้แรงๆหน่อย ถ้าตีแบบเจาะเกราะไม่ได้มันก็ตีไม่ล้มสักทีนะครับ โอเค อันนี้ตีแบบโดนเน้นๆ ได้ gun metal nugget มา1โอ้ ได้แค่ชิ้นเดียวเองเหรอ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมของกัน นี่เลย เอามา gun eternal แล้วก็เพชร3ก้อน เอา3พอ แล้วก็แร่ทอง6ตอนนี้แร่ทองไม่มีเลยครับ ไม่เป็นไร เอาไอ้นี่ครับรวมๆกันก็ได้ อันนี้ก็ได้จากการฟาร์มของจากซอมบี้นะครับ เอาล่ะครับมาได้8เหลือ5เก็บไป ไอ้นี่ยังไม่ได้ใช้นี่เก็บไป ตอนนี้ต้องเก็บของให้เป็นระเบียบนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ของมารก เอาละครับ เดี๋ยวมา craft กัน เราจะไม่เสียเวลา โอเค ต้องพิมพ์นะครับ เดี๋ยวหาไม่เจอ M249 นี่เลย ขาดอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอเค ขาดเหล็ก14ครับ ตอนนี้เหล็กไม่มีว่ะ เหล็กไม่มี ตอนนี้เหล็กมี8ไม่เป็นไร ผมน่าจะเผาไว้ก่อนหน้านี้ นี่ไง โอเคมา เดี๋ยวเรามาคราฟกันเลยครับ ครับ นี่ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ได้ M249 มาใช้แล้ว อุ้ยแล้วมีคูณสีให้ด้วยนะ นี่เลย ตอนนี้ต้องเอาแร่ทองแดงมาครับเป็นกระสุนครับ เอาแร่ทองแดงไม่มี มีแค่นี้เอง ลืมไปนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ไปลองทำเครื่องจักร ก็ใช้เวลากับมันประมาณสัก 2-3 วันเลยเพื่อที่จะศึกษาเครื่องจักรพวกนั้นนะ ในการคราฟมันก็ไม่ได้ง่ายเลยครับ คือผมไม่เคยเล่นอะไรที่มันเกี่ยวกับเครื่องจักร ก็เลยไม่รู้วิธีการคราฟ ก็เลยต้องใช้เวลาศึกษากับมันนานหน่อย ตอนนั้นผมอยากได้แท่งไฟมากเลยเพื่อเอามาคราฟเป็น M249 นะครับ นี่เลยมันจะเป็นโต๊ะคราฟวันนี้ อันนี้ไง M249 มันต้องใช้แท่งไฟ2 มันใช้ไม่เยอะใช่ไหมล่ะครับ มันใช้แทน gun metal ได้ gun metal มันหายากแต่ลองมาดูที่เหล็กครับ เหล็กมันใช้ตั้ง100กว่าเลย ไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่แต่เหล็กนี้มันต้องหาเยอะ ผมก็เลยต้องใช้วิธีการคราฟแบบเดิมโดยใช้ gun metal ในการคราฟ เดี๋ยวตอนนี้ต้องไปเอาแร่ทองแดงกันก่อนเลยครับ แร่ทองแดง แร่ทองแดงอยู่ที่นู่นเลย เดี๋ยวพาไปดูเครื่องจักรด้วยว่ามันทำงานยังไง ตอนแรกผมคิดว่าผมจะมาทำคลิปด้วยแล้วก็ทำนะครับ แต่ไม่ได้จริงๆครับ มันใช้เวลาแบบนานมากในการศึกษานะ ผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันต้องทำยังไงก็เลยไปดูใน YouTube ก็เลยพอรู้มาบ้าง แต่ดูใน YouTube ก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายเลย ผมก็เลยมาลองดูวิธีการทำแบบให้มันละเอียดเอง ก็เลยรู้ครับวันนี้ การสังเกตเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ในการทำตอนนั้น รู้สึกว่าซอมบี้มันตามผมนะครับเนี่ย โอ้โห ไม่ก็ตามเกิน เปิดดีไหมเปิดดีไหม อันนี้สามารถจุกกระสุนได้100นะครับ โอเค ตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้ ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มแท่งไฟครับ นี่เลย เดี๋ยวจะทำให้ดู ก่อนอื่นมันต้องใช้เป็นฐานก้อนครับ ฐานก้อนอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค ฐานก้อน เดี๋ยวต้องครับ1ก้อนครับ ครับมา แล้วต้องมีกระดาษทรายด้วย กระดาษทรายไม่รู้อยู่ไหน อยู่ในนี้หรือเปล่า เอ้า กระดาษทรายหาย โอเค นี่ไงกระดาษทราย เราจะต้องถือกระดาษทรายกับฐานให้เป็นแบบนี้ ฐานอยู่ด้านซ้ายมือกระดาษทรายด้านขวา แล้วก็ขัดแบบนี้เลย มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้ครับ นี่ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับว่ามันคืออะไร มันคือเขียงนั่นเอง เอาไว้หั่นอะไรสักอย่าง มันจะเป็นในการทำครับตอนนั้น นี่เลย หลังจากนี้เราก็มาวางตรงนี้ ตามจริงก็ใช้เป็นไอ้น้ำตรงนี้ได้ครับ เนี่ยตรงนี้ได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตรงนี้ไม่ต้องอะไรเลยนี่หว่า เอา สรุปอันนี้ไม่ต้องใช้ครับ อ่ะ แล้วก็มาปั๊มตรงนี้ครับ ถ้าน้ำมันช้าก็ใช้เป็นมือแบบนี้ได้เลย ต้องทำทั้งหมด4รอบ ตอนแรกผมก็ทำ เอ๊ะทำไมรอบเดียวมันไม่ได้วะ ก็ยังสงสัยอยู่ แต่ก็ต้องมาดูที่ไอ้หน้านี้ครับ มันมีบอกอยู่ต้องทำซ้ำ4รอบ การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญครับสำหรับเกมนี้แล้ว โอเค อันนี้เป็นรอบที่2 อันนี้แค่ทำให้ดูเฉยๆนะครับ มันเป็นเครื่องอัตโนมือนะครับ มันไม่ใช่เครื่องอัตโนมัติ เพราะว่าเครื่องอัตโนมัติผมยังทำไม่เป็นนั่นเอง ทำได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับ โอเค รอบสุดท้าย มันมี1ชิ้นนะครับที่ผมต้องการมากก็จะเป็นไอตัวนี้เลย เดี๋ยวจะให้ดู ต้องเปิดสูตรคราฟดูก่อน สูตรคราฟก็หายากยากเนี่ยผมจะทำไอตัวมือตัวนี้ครับ ก็คือมันจะเป็นตัวทำแท่งไฟแหละ เนี่ย แต่นี่นะครับยากครับ อันนี้คราฟยากมาก มันต้องใช้ตัวแผ่นแบบนี้ครับ ในการทำเนี่ยมันต้องไปหาแร่ตัวนี้มาก่อน อันนี้เป็นวิธีทำที่ง่ายที่สุด ไม่รู้ง่ายหรือเปล่านะ แต่มันต้องทำไอเตาตัวนี้ด้วย อันนี้ง่าย อันนี้ก็ง่าย แต่นี่สิ มันต้องไปหาเนี่ยไอ soul sand เนี่ย มันหายากครับผม ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ผมก็เลยล้มเลิกไอตัวเครื่องจักรตัวนี้ไป ทำไม่ได้ครับ เดี๋ยว ในอนาคตอาจจะรู้อย่างแน่นอนครับ ต้องศึกษาไปก่อน อ่ะ ชิ้นสุดท้ายครับ ชิ้นสุดท้าย โอเค นี่ ตอนแรกก็นึกว่าจะไปหาใน Nether ครับ ตามจริงไม่ ต้องมาเอาที่โลกภายนอกกันแหละ เก็บไป ตอนนี้ทำได้4อัน สิ่งที่ผมต้องตามหานั่นก็คือแร่ทองแดงครับ ตอนนี้ต้องการแร่ทองแดง แร่ทองแดงมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 ชุดกับอีก2ชิ้นครับ โอเค อันนี้เก็บมา เอาไว้เผา เอ้ยเดี๋ยวผมเผาไว้ที่บ้านนี่ ลืมไปว่าผมมีเยอะอยู่ ต้องโดนก่อนเลยนะครับว่ากระสุน M249 มันต้องใช้เป็นกระสุนอะไร ต้องโดนก่อนเลย M249 ต้องใช้เป็น 5.56 ครับ 5.56 mm โอเค เดี๋ยวต้องไปดูที่โต๊ะ craft อะไรเพราะมันต้อง craft ไง หลังๆมานี่ผมไม่ค่อยได้ทำฟาร์ม sugar cane เลยนะครับ เพราะว่ามัวแต่มาทำเครื่องจักรเนี่ยแล้วก็มีอีกหนึ่งฟาร์มที่ผมอยากจะแนะนำมากเลยจำได้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้ตรงนี้มันจะเป็นถ้ำแบบโล่งๆเลย ผมก็ได้มาทำที่ฟาร์มซอมบี้นะครับ นี่เลยก่อนอื่นผมจะล่อให้ซอมบี้มาตรงนี้ก่อน หลังจากที่ซอมบี้มันเดินเข้ามา มันก็ตามผมมาแบบนี้นะ แล้วก็ไหลลงตรงน้ำตรงนี้เนี่ย แล้วผมก็จะตีมันได้แบบง่ายๆเลย เนี่ยแค่ยืนตีตรงนี้ แต่ตอนนี้ซอมบี้มันไม่เกิดครับ มันต้องหาตัวล่อก่อน ตัวล่อก็คือการทำให้ในนี้มีเสียงดัง แล้วก็ตรงนี้ผมก็ได้ขุดมาเห็นนะครับ ผมสงสัยว่ามันมีเสียงเพลงอยู่ข้างกำแพงตรงนี้ ผมก็เลยขุดมาดู มันมีซอมบี้เปิดเพลงครับ สถานที่แถวบริเวณนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยครับ โดยเฉพาะคอกวัวนี่ผมยังไม่ได้ให้อาหารสัตว์แบบว่าโอ้โหโคตรนานอะ ตอนนี้อาหารเหลือแค่8ชิ้น ว้าว รู้สึกว่าไม่ค่อยดีละ นี่ไงโคตรเยอะเลยครับ นี่ไง แร่ทองแดงอยู่นี่หมด หมดหรือยัง หมดหรือยัง โอเค ตอนนี้ได้มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ชุดกับอีก10 ชิ้น โอเค ประมาณนี้ เอาละครับ เดี๋ยวต้องหา gunpowder ก่อน gunpowder ตอนนี้มีกี่ชุดวะเนี่ย gunpowder มี 1 2 3 4 มีทั้งหมด 4 5 ชุดนี่แหละ ประมาณนี้แหละ ไม่เยอะมาก เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกระสุน 5.56 กันก่อนเลย 5.56 อันนี้ 50 5.54 อันนี้ไม่ใช่ 5.54 5.45 อันนี้ใช่ไหม โอเค มัน craft ได้ 17 ต้องลอง reload ดูก่อน โอเค อย่างน้อยมันนะครับได้มากกว่ากระสุน sniper นะครับ กระสุน sniper มันกด1ครั้งมันได้แค่10นัด อันนี้มันกด1ครั้งได้17เลย โอ้โอ้โอ้ เอ้ย อยากลองบวกกับซอมบี้มา แต่ก่อนอื่นก็ต้องมาเคลียร์กระเป๋าก่อนเลยครับ กระเป๋านี้จะเป็นกระเป๋าที่ใบใหญ่มากนี่เลย ใบใหญ่ อันนี้ก็ได้มาโดยการตีซอมบี้เหมือนเดิมครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ต้องเคลียร์ของก่อน แล้วอานม้าผมจะเอาไปใช้อะไรวะเนี่ยอานม้าเนี่ย เก็บอาวุธที่ต้องการนะครับนี่เลยเก็บไป เดี๋ยวแร่เหล็กเก็บไว้ที่เดิม เก็บไป แยงมุมอานม้า อาวุธเก็บไว้ในกระเป๋าใบใหม่เลยครับ เพราะว่ามันจะดูแบบโล่งขึ้น อันนี้กระเป๋ามันใบเล็กมาก เก็บไปครับ เก็บไป อันนี้ต้องใช้ gunpowder ต้องใช้ โอเคครับ เดี๋ยวมา craft กัน เมื่อกี้ผม craft กระสุนสีไหน อันนี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวมา craft กันเลยครับว่าของมันจะเหลือไหม ตอนนี้ได้2ชุดแล้ว โอเค ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะ damage เนี่ย ต้องลอง test ซอมบี้ดู เดี๋ยวนะต้องขอเช็คอันนี้ก่อน โอเค อันนี้เก็บไป อันนี้เอาลงล่าง จะได้ดูด้วยนะครับว่าของมันลดไปเยอะไหม อ่ะ ครับต่อครับต่อ ตอนนี้ยังได้แบบยาวๆเลยครับกระสุนลูกซองมันคราฟได้หรือเปล่าวะหน้านี้ ยังไม่ได้ดูเลย ประมาณนี้ละกันครับ โอเค ได้มาทั้งหมด โอ้โห 9 10 11 11 ชุดครับ 11 ชุดกับอีก 10 ชิ้น โอ้โห โคตรเยอะเลย ตอนนี้ผมอยากได้ลูกซองอันใหม่ครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้านี้ก่อน ลูกซอง อันนี้ shotgun ปะเนี่ย โอเค อันนี้เป็น sniper ครับ โอ้ย ใช้เหล็กตั้ง200เลย จะโหดไปไหนครับเนี่ย ในการ craft พวกนี้ไม่ได้ยากอะไรเลยครับ ยากอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือแร่เหล็กกันเองครับ ดูดีแร่เหล็ก ตอนแรกผมก็นึกว่าของ craft มันจะหมดเยอะนะ ที่ไหนได้หมดไม่เยอะเลย M249 เก็บมา เดี๋ยว reload สัก2ไอ้นี่ละกัน2 mag อะนี่อาจจะเป็นอาวุธที่แบบการ craft ดูโหดนะครับ แบบว่าของ craft มันโหดอะโอเค100เหลือ51เดี๋ยวลอง test กับซอมบี้คืนนี้กันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เอาของไม้พร้อม โอเค เช็คทุกอย่าง ไปครับ เดี๋ยวไปล่าซอมบี้กัน ผมจะไม่อยู่ด้านล่างนะ ผมอยู่ด้านบนนี่แหละ ก่อนหน้านี้ผมจำได้เลยว่ามันมีซอมบี้ตัวใหญ่เกิดข้างบ้าน แต่ตอนนี้มันหายนะครับ เรื่องนี้ลืมไปเลยครับ อันนี้ต้องระวังตัว ซอมบี้ตัวใหญ่มันจะเกิดแปลกๆครับ มันเกิดแล้วมันก็หาย เกิดแล้วก็หายไปว่าว้าไปว้ามา ถ้ามันหายแบบนี้ ถ้าเราเดินเข้าไปแถวบริเวณนี้ เราก็จะโดนเลย จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะ ผมจำได้ ตอนนั้นเกือบโดน เอาล่ะ ตอนนี้ต้องหาซอมบี้เพื่อ test กันก่อนเลย หนึ่ง เอา คือยังไงครับเนี่ย ต้องกดค้างว่ะ โอ้โห 10 นัดยังเอามันไม่ลงเลยครับ เฮ้ย ต้องใช้หลายนัดเลย เอามันไม่ลง ถ้าเป็น sniper ใช้แค่2นัดคือร่วงครับ โอเค โอ้ยโอ้ย เฮ้อโอ้โหโอ้โหโอ้ใจเย็นใจเย็น มันเล่นแบบนี้เลยนี่หว่า มา โอ้ย โอ้โห เอามันไม่ลงจริงๆว่ะ เอามันไม่ลงครับ ทำไงดี M249 นี่กากเหลือเกิน โอเค ดีตรงนี้ไปก่อน เปิดเลย โอ้เอามันไม่ลงครับ เอามันไม่ลง กระสุน200นัดคงไม่พอ โอ้ ตอนนี้ติด skill พิเศษแล้วครับ เอาชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว กี่วิวะเนี่ย 1 วิ เรียบร้อยครับ ร่วงเลย reload มาก่อน reload มาก่อน ซอมบี้พวกนี้มันมีทักษะพิเศษครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แหมไอ้นี่ ตอนนี้ซอมบี้รอบๆบ้านนี่คือบอกเลยว่าเยอะมาก และนี่ก็จะเป็นทางลับนะครับ ทางลับที่ผมมาขุดบล็อก นี่เลย ผมใช้เวลาทำตอนกลางคืนครับ ผมทำได้แค่ตรงนี้แล้วมันเหลือไอ้ด้านข้างฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำผมก็เลยต้องขุดลงไปด้านล่าง แล้วก็มาขุดบล็อกตรงนี้ เดี๋ยวในระหว่างนี้ก็มาขุดแร่ทองแดงกันเลยนะครับ นี่เลยขุดมา ได้เท่าไหร่วะเนี่ย ได้มา 41 ชิ้น โอ้ถ้าเป็นการขุดเหล็กแล้วได้เยอะขนาดนี้บอกเลยว่ารวยแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะใช้แผ่นป้ายตบมานะครับ อุ้ย เอาไอ้นี่โผล่หน้าขึ้นมา นี่เลยตี โดดตี ตียากครับตียาก คือเขาเรียกว่าไม่ติดอะไรไม่ติดแบบ damage แรงๆมันนะ ตียากกว่าตียากกว่า โอเค โอ้กูจะล่วงได้ ใช้เวลานานมาก ผมว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว สอยมันเลย อุ้ย แคมก่อน ใช้ sniper มันเร็วดีครับ มันเร็วดี reload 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 ผมมาเอา sniper ดีกว่านะครับ มันชัวร์ดีอะในการยิงแต่ละนัดเนี่ย ประมาณว่า ถ้าชัวร์ๆเลยก็คือ2นัดร่วงครับ ถ้าไม่ใช่เกาะ3อุ้ยแต่เมื่อกี้ก็ยิงไปเยอะอยู่นะ ตอนนี้ผมอยากจะลงไปเก็บของมากเลยครับท่านผู้ชม ต้องลงไปเสี่ยงดู แต่ก็ไม่ไว้ใจซอมบี้ตัวใหญ่นะ ตอนนี้ระดับความยากผมอยู่ที่ 133.0 นะครับ มันก็ยากเลยแหละ เอาละเก็บของมา โอ้โหเลเวล27ป่ะตอนนี้ มีซอมบี้ไหมซอมบี้ไหมโอ้ยนี่ไง ต้องขึ้นก่อนต้องขึ้นก่อน โอ้ไม่วิ่งไวซะด้วยนะ วิ่งไวมากวิ่งไวมาก M249 20 นัดเอามันไม่ลงครับ เอา ตรงนี้ติดตรงนี้ติด M249 20 นัดเอามันไม่ลง sniper 3 นัดที่เอาลง iron golem หายครับ ก่อนหน้านี้มันมี iron golem เกิด 3 ตัวผมก็เอา snipe สอยมัน 3 ตัวเลย เพื่อที่จะหาเหล็กครับ มันก็จะมี villager 1ตัวนะครับ ที่ผมได้ทุ่มกับมันแบบว่า ทุ่มทีเดียวคือเป็นตาการซื้อขายสี diamond เลยอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าตัวไหน นี่ครับไอตัวนี้ ก็คือผมทุ่มกับมันเพื่อที่จะหาไอ้บล็อกนี้ครับเนี่ยไอ้บล็อกตัวนี้ ก็จะเอามา craft เป็นตัวนี้ มันเป็นชิ้นส่วนในการ craft เครื่องยนต์ครับ คือเป็นตัวเฟืองนั่นแหละ มันต้องใช้อันนี้ในการทำก็เลยต้องมาแลกไอ้ตัวนี้ครับ ที่เห็นเขียงอยู่ตรงนั้นก็คือเอามาสับไอ้ตัวนี้ครับ ต้องวางด้วยเขียงแล้วก็สับครับ นี่เลยบล็อกตัวนี้แหละ ตาการซื้อขายเป็นสี diamond นะท้องฟ้าวันนี้ดูแปลกๆนะครับ มันเป็นว่าโทนสีฟ้า เฮ้ย ซอมบี้ว่ะ ซอมบี้ว่ะ โอ้ยดีดมากเลยครับ สีนั้นสุดท้าย โอ้โห เอามันไม่ลงว่ะ คลิปนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะครับในการ craft อาวุธ ก็จะเป็นอาวุธที่ผมเล็งมานานแล้ว M249 เนี่ย ก็ได้ craft สักที ในอนาคตผมก็มีแผนที่ทำชุดเกราะครับ ก็จะเป็นชุดเกราะที่ผมได้ดูไว้ก่อนหน้านี้ มันจะเป็นตัวนี้เลยครับนี่เนี่ยสีขาวตัวนี้ มันใช้แร่ไม่เยอะมากครับ ในการทำ มันต้องใช้ถ่านเป็นส่วนประกอบกับแร่พวกนี้อ่ะ มันก็จะมีวิธีปรุงนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากครับไม่ยาก ไอตัวนี้ผมก็ได้ลองทำดูแล้ว แต่ต้องใช้เครื่องจักรในการทำ ก็ไม่ยากอยู่ดี โอเค มันต้องใช้เหล็กกับถ่านในการทำครับ มันก็ใช้ทรัพยากรเยอะดีครับ ผมต้องไป test อีกทีนะครับว่า ชุดเกราะเพชรธรรมดาแบบนี้ กับไอชุดเกราะที่ผมเล็งไว้นี่ถ้า enchant แล้วมันจะกันซอมบี้ได้ดีแค่ไหน อันนี้ต้องไป test ดูก่อน ก่อนที่ผมจะตัดสินใจ craft มันเอง ท่านผู้ชมคิดว่า M4A1 นี้น่าสนใจไหม ผมว่ามันต้องลองครับ ใช้กระสุนเดียวกัน เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ ก็น่าจะได้นะครับ ผมว่า น่าจะเอาไอ้ กระสุนที่ทำจากตัว craft ตรงนี้ได้ มา เดี๋ยวลอง craft ดู มันใช้เหล็กทั้งหมด 30 กว่าก้อนครับ แล้วก็ไม้ แล้วก็ lapis ครับ เฮ้ย ไม่ยากไม่ยาก ตอนนี้เหล็กไม่ถึง โอเค เหล็กมี เหล็กมี อันนี้ก็มี แล้วต้องใช้ไม้ครับ ต้องใช้ไม้ ใช้เป็นไม้แพงหรือไม้อะไรไม่รู้เหมือนกัน มา เดี๋ยวลอง craft ดู โอเค ต้องใช้ไม้แบบนี้ โอ้โห craft ทีมีจนนะครับ เหล็ก craft ไป โอ้ ตอนนี้เหล็กแล้วเท่าไหร่ เหล็กเหลือ3ให้ตายสิ อะไรจะขนาดนั้น มา ตอนนี้ได้ reload ได้ไหม อันนี้น่าจะต้องใช้วิธีการ craft กระสุน เดี๋ยวนะ มันต้องใช้กระสุนอะไรเนี่ย 5.00 เอ้ย ไม่ใช่ 5.56 M 5.56 M ตอนนี้มีหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีว่ะ อันนี้น่าจะ reload ได้นะ อ๋อ เมื่อกี้ผมดูผิด ผมไปดูไอ้นี่ มันต้องดูอันนี้ครับ 5.56 5.56 M มี x 45 mm ด้วยนะ โอ้โห อันละเดี๋ยวลอง craft ดูก่อนว่ามันต้องใช้อะไรในการ craft เยอะไหม ไม่เยอะมากครับ ไม่เยอะมาก เดี๋ยวลอง craft ก่อนว่า craft หนึ่งครั้งมันจะได้เท่าไหร่ craft ไป craft หนึ่งครั้งได้60อู้ เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ โอเค เดี๋ยวแบ่งมา craft ก่อน เดี๋ยวแร่ทองแดงเข้าไปหาเพิ่มครับ ของอย่าเพิ่งงกตอนนี้ มา ตอนนี้ของพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวลอง test ดูก่อน โอเค แต่เสียดายครับ scope ไม่มี scope ไม่มีไม่ใช่ปัญหาครับ อย่างนี้ต้อง test ครับ อย่างนี้ต้อง test ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่า โอ้โห ดูท่าวิ่ง ดูท่าวิ่ง ผมบอกเลยซอมบี้เห็นก็ต้องหวั่นนะครับ ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะโอ้มันต้องเล็งว่ะ ถ้าไม่โอ้ โหเยอะนะ เยอะนะ reload หนึ่งครั้งมัน31นัดครับ ว้าว ผมว่ามันไม่ได้การนะครับ ที่จะเอาอาวุธพวกนี้มา ยิงซอมบี้เนี่ย ยังไงก็ไม่ได้การอย่างแน่นอน มา ขออีกสักหนึ่งแม็กแล้วกัน โอ้ โอ้ ผมว่าไม่ได้การแล้วครับ ถ้าจะเอาอาวุธแบบนี้มายิงแบบนี้ก็คือยังไงก็ไม่ได้ ผมว่ามันต้องเอาไปสู้กับพวกโจรครับ ซอมบี้ก็ถือว่าเยอะนะครับเมื่อกี้เนี่ย หน้าฟาร์มของ เดี๋ยวเราค่อยไปทำนอกรอบแล้วกัน เอาละครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกม Minecraft โหมดซอมบี้ในคลิปนี้ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม